การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของนักส่งเสริมการเกษตรนั้น ต้องกำหนดทิศทางการพัฒนาการเกษตรของชุมชนให้ชัดเจน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ซึ่งกระบวนการพัฒนาปัจจุบัน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิด ร่วมกันทำ และร่วมรับผลตอบแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุมชนเอง ซึ่งเป็นเจ้าของปัญหา และวิถีชีวิตของตนเอง ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการการพัฒนา ตั้งแต่เริ่มต้น โดยแบ่งเป็น 1. จุดมุ่งหมาย การกำหนดเป้าหมายการพัฒนา มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ชุมชนได้เรียนรู้ตนเอง เข้าใจสภาพปัญหา ศักยภาพที่มีอยู่ ความต้องการของตนเอง แล้วนำมาคิดวิเคราะห์ และเห็นภาพใหญ่ หรือสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเรียกว่า เป้าหมายในการพัฒนา โดยทั่วไปแล้ว เป้าหมายการพัฒนาที่ชุมชนกำหนดนั้น จะต้องมีลักษณะ SMART คือ ตัว S มาจากคำว่า specific ความหมายคือต้องมีความชัดเจน ตัว M มาจากคำว่า measurable ความหมายคือ วัดผลได้ ตัว A มาจากคำว่า achievable ความหมายคือ สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ ตัว R มาจากคำว่า relevant ความหมายคือ เกี่ยวข้องกับวิถีการดำรงชีพของชุมชน ตัว T มาจากคำว่า time bound ความหมายคือ สามารถระบุเวลาในการบรรลุผลได้ 2. หลักการดำเนินงาน การเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม คือการเปิดโอกาสให้เกษตรกรเป็นผู้ตัดสินใจกำหนดความต้องการของตนเอง เป็นการเสริมพลัง การตัดสินใจและควบคุมกิจกรรมต่างๆ มากกว่าที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับ การพัฒนาเพียงฝ่ายเดียว การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาโดยกระบวนการมีส่วนร่วมของเกษตรกร มีประเด็นหลักคือ 2.1 เน้นคุณค่าในการวางแผนของชุมชนเอง 2.2 ใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรที่จะหามาได้ในชุมชนเป็นหลัก 2.3 ให้ความรู้หรือการฝึกอบรม เน้นให้เกษตรกรสามารถดำเนินการพัฒนาด้วยตนเอง 2.4 การแก้ปัญหาความต้องการพื้นฐานโดยสมาชิกของชุมชน 2.5 ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน 2.6 ใช้วัฒนธรรมและการสื่อสารที่สอดคล้องกับการพัฒนา 3. วิธีการและเทคนิค โดยการประชุมหรือเวทีการเรียนรู้ร่วมกันของสมาชิกในชุมชน และตัวแทนภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งวิธีการในการดำเนินงานอาจสรุปได้เป็นขั้นดังนี้ 3.1 นำข้อมูลมาทบทวนและวิเคราะห์ให้ถูกต้องชัดเจน ทั้งในแง่ของปัญหาและสาเหตุ รวมถึงสิ่งที่เป็นของดีที่ชุมชนมีอยู่ ซึ่งนักส่งเสริมการเกษตรอาจใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ เช่น SWOT Analysis Problem Tree Mind Map เป็นต้น เพื่อให้ชุมชนเห็นสถานการณ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น 3.2 สร้างภาพอนาคตของชุมชนว่าต้องการให้เกิดการพัฒนาไปในทิศทางใด ซึ่งนักส่งเสริมการเกษตรอาจใช้เครื่องมือ เช่น Appreciation in Front Control AIC เพื่อเป็นการรวมพลังปัญญาและพลังสร้างสรรค์ของแต่ละคนหรือสมาชิกชุมชนมาเป็นพลังในการพัฒนา การดำเนินงานของนักส่งเสริมการเกษตร เป็นการสร้างการเรียนรู้ร่วมกันกับชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถเรียนรู้ตนเองในด้านต่างๆ ทั้งข้อมูลพื้นฐาน ปัญหา สาเหตุ และศักยภาพ หรือของดีที่ชุมชนมีอยู่ และนำข้อมูลเหล่านี้มากำหนดภาพที่พึงประสงค์ ซึ่งชุมชนอยากเห็นในอนาคต หรืออาจเรียกว่าเป้าหมายการพัฒนา ซึ่งจะนำไปสู่การกำหนดแผน หรือวางแผนในการพัฒนาชุมชน หรือแผนพัฒนาการเกษตรต่อไป